วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำ
ครีม
ครีมชีส เขาเรียกครีม แหละ
เขาเรียกครีมชีสเราไปดูกันเลย
อุปกรณ์ของเรานะคะ มีนมโรงเรียน จริงๆเราก็ใช้ ใครอยากจะใช้นมห้องมันเนยก็ได้ แต่เราใช้
นมโรงเรียน
นมโรงเรียน เรามีแค่นี้นะคะ
แล้วก็หม้อ
แล้วเราก็จะต้องตัดนมโรงเรียน อย่าโฟกัสที่กรรไกรเรานะคะ เอ้า ไม่โปรแฟะเลยอะ
อุ้ย
เราจะเอานมที่เราเทไว้ไปตั้งบนเตานะคะ แล้วก็เราจะทำแบบ ฟรุตเทสให้ดู ไปกันเลย เราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆเพื่อ คนเท่านั้น มนุษย์มนุษย์เท่านั้นเป็นมนุษย์มนุษย์ปะมนุษย์มนุษย์เห็ดมนุษย์มนุษย์เท่านั้น สูตรนี้นะคะ เราจะต้องใช้มะนาว2ลูก เพื่อให้มันตกตะกอนหรือเปล่าเขาเรียกตกตะกอนหรือเปล่านั่นแหละค่ะ ตอนนี้นมของเรา ได้ที่แล้วค่ะทุกคน นมของเราได้ที่แล้ว เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่เยอะ นะคะ ก็ใส่แล้วก็รอกวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะตกตะกอนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตะกอนมันมาแล้ว ตอนนี้ อุ๊ย นมเราตกตะกอนเร็วมากโบ นะคะ จริงๆก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็แบบ เราก็กระแดง ขั้นตอนต่อไปคือเราจะ เอา ไข่ เนี่ย นมที่เป็นไข่นะคะ เอามากรอง ให้ใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้หรือก็ได้ที่มันเป็นผ้านะคะ ก็กรองไปเลยค่ะ เอาจริงก็เหมือนนมบูดเหมือนกันนะ เราก็ทำครั้งแรกนะคะ มาสอนเฉยๆ จริงๆก็ทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องรอให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ก็เหมือนอะไรอยู่นะ <laughs> มันคือได้หน่อยแท้วะ